นี้นะคะก็คือเรื่องของประโยชน์ในการทำงานบ้านนั่นเองนะคะนักเรียน ข้อที่1นะคะสามารถช่วยเหลือนะคะงานของสมาชิกในครอบครัวได้นะคะ ข้อที่2นะคะจะสร้างนิสัยให้ดีแก่ตัวนักเรียนเอง ข้อที่3นะคะสร้างความสามัคคีนะคะแล้วก็สร้างความผูกพันกันระหว่างคนในครอบครัว ส่วนข้อที่4นะคะฝึกการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น ข้อที่5เป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ ข้อที่6นั้นใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ส่วนข้อที่7นะคะสำคัญมากเลยคือทำให้บ้านของเรานั้นสะอาดแล้วก็มีระเบียบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นักเรียนชอบประโยชน์ข้อไหนมากที่สุดคะ ลองเขียนใส่กระดาษมาให้คุณครูดูนะคะ